สวัสดีครับอดิศรเกษตร Lifestyle นะครับ วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกครั้งนะครับ เกี่ยวกับสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาทำฮอร์โมนนมสดนะครับ เป็น ปุ๋ยชีวภาพนะครับ ที่สำหรับใส่พืชหรือใส่ต้นไม้ของเราที่เราปลูกไปนะครับ ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสุขภาพนะครับ องค์ประกอบที่สำคัญนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีนมจืดนะครับ หรือ นมสดยี่ห้อใดก็ได้นะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ จะเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะครับ แล้วก็ น้ำตาลทรายนะครับ จะเป็นทรายแดงหรือทรายขาว ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราสะดวกนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ผงชูรสนะครับ สำหรับวิธีการทำนั้นจะมีวิธียากง่ายอย่างไรเพียงไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยครับ
ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับเราก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ ภาชนะให้พร้อมนะครับ เทนมสดนะครับ หรือนมจืดที่เราเตรียมมานั่นเองนะครับ ลงไปใน ภาชนะที่เราเตรียมที่จะผสมนะครับ ก็เทลงไปหมดเลยนะครับ แล้วแต่ปริมาณของ เพื่อนๆนะครับว่าจะใช้เยอะน้อยเพียงไหนนะครับ อันนี้ผมใช้ในปริมาณที่ น้อยๆก่อนนะครับ ก็ใช้เพียงแค่ นมสดกล่องเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นน้ำเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ อาจจะเป็น ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ แล้วแต่เราสะดวกนะครับ ก็เทลงไปผสมกันเลย นะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ผงปรุงรสนะครับ หรือผงชูรสนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นยี่ห้อใดก็ได้เหมือนกันนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ ก็ผสมกันเข้าไปใน ภาชนะที่เราเตรียมไว้นั่นเอง ทำการคนๆให้เข้ากันนะครับ แล้วสิ่งสำคัญนะครับก็คือน้ำตาลนะครับ ตรงนี้ใส่2ช้อนนะครับ เพื่อเป็น อาหารของจุลินทรีย์นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสูตรที่เป็นชีวภาพนะครับ เป็น ประโยชน์ต่อสุขภาพของ ผู้ที่ใช้นะครับ แล้วก็ผู้ที่ปลูกผักนะครับ ก็สามารถกินผักที่เราปลูกได้อย่างอุ่นใจเลยทีเดียวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีสารพิษตกค้างนั่นเอง ก็ทำการผสมนะครับแล้วก็คนๆให้เข้ากันนะครับระหว่าง นมสดเครื่องดื่มชูกำลังน้ำตาลแล้วก็ผงชูรสนะครับให้เข้ากัน เป็นที่ดี นะครับเหมาะสำหรับที่จะนำไปฉีดพ่นนะครับ เราก็มีขวดนะครับขวดพลาสติกนะครับหรือขวดน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้นะครับ เอาไว้สำหรับเพื่อที่จะนำ ฮอร์โมนนมสดนะครับที่เราได้ผสมไว้ในภาชนะที่เรา เตรียมไว้นะครับมากรอกลงไปเพื่อเก็บไว้นะครับ ก็จะใช้ได้ หลายๆวันเลยทีเดียวนะครับ เอาไว้ในที่ร่มนะครับก็ ถ้าเกิดว่าเราวางไว้ในที่แดดนะครับจุลินทรีย์ก็อาจจะตายได้นะครับดังนั้นเราต้องวางไว้ในที่ร่มนั่นเองนะครับ
ผสมเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ ในขวดลักษณะนี้นะครับเป็นสูตรที่ เข้มข้นนะครับ เวลาใช้ก็ต้องเขย่านะครับเพราะว่ามันจะตกตะกอนตรง ก้นขวดนะครับเขย่าเขย่าวิธีใช้ก็2ช้อนโต๊ะนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับเราอาจจะใส่ บัวรดน้ำนะครับไปรดในโคนพืชโคนต้นไม้ของเราที่จะ ให้มันเจริญเติบโตนะครับหรือจะใส่ ที่ฉีดนะครับกระบอกฉีด ไปพ่นฉีดทางใบก็ได้นะครับ ก็ ประมาณอาทิตย์ละครั้งนะครับใส่อาทิตย์ละครั้งนะครับ เป็นขนาดที่เวลาที่พอเหมาะพอดีนะครับถ้าใส่บ่อยก็ไม่ดีนะครับ ประโยชน์ของ ฮอร์โมนนมสดนะครับก็คือ เร่งรากทำให้ใบสวยแล้วก็ ขั้วดอกขั้วผลนะครับแข็งแรงนั่นเองนะครับสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะครับ ตรงนี้ปลอดภัยต่อตนเองนะครับ เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะนำไปลองทำได้นะครับอันนี้เสร็จแล้วก็ใส่ขวดแล้วก็ไปวางในที่ร่มนะครับอย่าไปไว้ในที่แจ้งหรือที่ แดดจัดนะครับฝาก็ต้องไม่ปิดสนิทนะครับให้หลวมๆนิดนึงเพราะว่ามันจะมีก๊าซหรือมีก๊าซอยู่ใน นี้นะครับถ้าทิ้งไปนานๆนะครับขวดก็จะพองถ้าเราปิดแน่นนะครับเราต้องทำฝาให้หลวมๆไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำฮอร์โมนนมสดแบบง่ายๆนะครับไม่ต้อง ทิ้งไม่ต้องหมักไว้นะครับ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับรดพืชผักของเราได้ตามสะดวกสบายเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมเพื่อนๆชาวเกษตรนะครับที่ชอบปลูก ไม้ดอกไม้ประดับก็สามารถนำไปรดได้เหมือนกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามีสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรก็จะได้นำมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับขอบคุณมากครับ